สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ วันนี้เราจะเล่น Pick a Deck กันนะ ในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้เขาคิดว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขานะคะ เขาคนนั้นนะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ย ตอนนี้เขาคิดว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขา มีกองไพ่เลือกอยู่สามกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม ตั้งสมาธิเนาะ นึกถึงคนคนนั้น คนที่คุณถามถึงเนี่ยนะ แล้วก็เลือกกองไพ่นะคะ โอเคค่ะ เลือกกันได้แล้วนะ ใครที่เลือกไม่ทันก็สามารถย้อนคลิปกลับไปแล้วก็กดค้างไว้แล้วก็เลือกกองไพ่ได้เนาะ เราจะมาเริ่มที่กองที่หนึ่งกันเลยนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่หนึ่งนะอ่ะกองที่หนึ่งนะคะ กับหัวข้อที่เราตั้งกันไว้ว่า ตอนนี้เขาคนนั้นคิดว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขาเนาะ คลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่พลังงานส่วนตัว ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีส่วนที่ตรงกับเราบ้าง ไม่ตรงกับเราบ้าง อาจจะมีบางส่วนที่ตรงกับท่านอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เหมือนกันบ้าง เพราะฉะนั้นก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ ไม่เก็บเอาไปคิดไปตัดสินใจอะไรใดๆนะ นะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้ ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่หนึ่งกับเขาคนนั้นนะ ว่าตอนนี้พลังงานความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที อ้าวเจ็ดดาบมาเลย เจ็ดดาบเนาะ ห้าเหรียญ โอ้โห เก้าดาบ เก้า เก้า เจ็ด สองดาบ Judgment หนึ่งไม้ โอ้โห แปดถ้วย ชัดเจน โอ้สิบเหรียญ สองไม้ ห้าไม้ เจ็ดเหรียญ อืม ราชินีถือถ้วย Queen of Pentacles สิบดาบ Hangman พลังงานความสัมพันธ์ของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณค่อนข้างจะมีความสับสนวุ่นวายเนาะ อาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นญาติพี่น้อง อาจจะเป็นผู้ร่วมงานหรือเพื่อนฝูงนะคะ มันทำให้เกิดการไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจในการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ หรือจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์แบบมี passion แบบเป็นจริงเป็นจังนะคะ มันเกิดความไม่แน่ใจ เกิดความระแวง เกิดการที่ ไม่น่าจะได้ไปต่อเนาะ ตอนนี้มีใครคนใดคนหนึ่งที่ ไม่ทำอะไรแล้ว ได้เดินหันหลังออกจากความสัมพันธ์นี้ไปทั้งๆที่ใจยังรักอยู่นะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะเวลาที่ค่อนข้างจะยาวนาน เป็นความรู้สึกที่ สนิทสนมกันมาก รู้จักตัวตนซึ่งกันและกันดีมาก นะคะ ดีมาก แล้วก็ความสัมพันธ์ของ ของคุณเนี่ย มีระยะเวลาก็ประมาณอย่างต่ำก็ประมาณเป็นปีเหมือนกันนะ เป็นปีนะคะ ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่เดือนสองเดือนหรือสามเดือนเนาะ เพราะฉะนั้นคุณสองคนจะมีความผูกพันกันสูง ซึ่งตอนนี้มีใครคนใดคนหนึ่งกำลังคิดถึงอย่างมาก ทั้งคิดถึงทั้งโหยหา ทั้งรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง กับการที่ใครคนใดคนหนึ่งได้หันหลังเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไป ทั้งๆที่ใจก็ยังรักนะ ไม่ใช่ไม่รักนะคะ ได้มีการออกจากความสัมพันธ์นี้ไป แล้วก็จบความสัมพันธ์นี้ไปเนาะ มีใครคนใดคนหนึ่งคิดถึงโหยหา อ้างว้าง แล้วก็เครียดมากในตอนนี้ แล้วก็เฝ้ารอว่า สักวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสกลับมาหากันไหม นะคะ เมื่อกี้ที่พูดถึงความสับสนวุ่นวายเนี่ย มันหมายถึงทั้งคนรอบข้าง และมันหมายถึงคนคนหนึ่ง ในนี้แหละ มีใครสักคนหนึ่งอะที่เป็นคนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ มีความสับสนวุ่นวายในตัวเอง เออ มันรวมถึงตรงนั้นด้วยนะ ที่ทำให้อีกคนหนึ่งไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไป แล้วตอนนี้มีใครคนใดคนหนึ่งที่เครียดมาก รู้สึกเหงา รู้สึกเศร้า โหยหา เนาะ เฝ้ารอว่า จะมีสักวันหนึ่งไหมที่เราจะได้มีโอกาสกลับมาหากันอีกนะคะ แต่มีใครคนใดคนหนึ่งที่นี้ไม่ทำอะไรแล้ว จะไม่ทำอะไรแล้วนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานความสัมพันธ์ของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่หนึ่งนะ คราวนี้เรามาเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้เนาะว่าแล้วตอนนี้เขาคนนั้นคิดว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขาขอไพ่ช่วยบอกทีแล้วเขาคนนั้นคนที่ผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่หนึ่งนึกถึง ตอนนี้เขาคิดว่า คุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขา ช่วยบอกที นายออกบาเลยเหรอ โอ้โห หนึ่งไม้ เอา โอเคโอเคเข้าใจได้ อือหือ คุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขา เขาคิดว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขา อันไหนเห็นไหมสิบเหรียญตามมาพวกคุณพวกคุณสนิทสนมกันมากนะคือเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย สามารถเป็นตัวตนของกันและกันได้เลยไม่ต้องแอปไม่ต้องสร้างภาพไม่ต้องทำตัวอะไรคือสามารถเป็นธรรมชาติของตัวเองเป็นตัวของตัวเองได้เลยเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้แก่กันและกันเป็นความรู้สึกที่ไว้วางใจกันนะ อืมสิบเหรียญตามมา โอเคสิบเหรียญสองไม้ อ่ะ สามดาบ เดวิลโอ้โหไฮพินเทส โอ้ ความรู้สึกใครมันดำดิ่งขนาดนั้นเนี่ย เขาหรือคุณเนี่ย คิดว่าคุณรู้สึกยังไงเขาเขาเหรอ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เหรอคุณเงียบกับเขาใช่ไหมเนี่ย อ่ะสิบดาบ King of Cup แปดเหรียญ เอาสิบถ้วย มันมีระยะห่างกันเกิดขึ้นเนาะมันมีการจบความสัมพันธ์แหละ แต่ว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคุณเงียบกับเขาอ่ะคุณยังเป็นความสุขของเขาอยู่นะคุณคือคนที่ fulfill เติมเต็มในความรู้สึกคือทำให้เขารู้สึก fulfill เติมเต็มอะในความสัมพันธ์นี้นะ คิดดูว่าทั้งสิบถ้วยทั้งสิบเหรียญขึ้นมา เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาคิดว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ย คุณน่ะเสียใจมาก แต่ด้วยความผูกพันที่เรามีซึ่งกันและกันความผูกพันความรู้สึกสนิทสนมที่มีมายาวนานแล้วมันรู้สึกสนิทสนมกันมากๆเนี่ย เขาคิดว่าคุณน่ะ ยังมี passion กับเขา ยังอยากจะไปต่อกับเขาในความสัมพันธ์นี้คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขาคุณน่ะเฝ้ารอ คุณน่ะเฝ้ารอถึงแม้มันจะมีระยะห่างถึงแม้มันจะมีความเจ็บปวดเสียใจอย่างแสนสาหัสที่เคยมีตรงนี้แต่ว่าพอถึงวันหนึ่ง ความเจ็บปวดนั้นถึงที่สุดอ่ะคุณก็ยังรู้สึกดีกับเขาคุณก็ยังรอเขารอที่จะมาเริ่มต้นใหม่เขาคิดนะคิดว่าคุณรู้สึกอย่างนั้นนะเริ่มต้นใหม่เพียงแต่คุณน่ะไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจคืออยากเริ่มต้นใหม่อยาก อยากไปหาอยากแบบยังมี passion กับเขาอ่ะ อยากเริ่มต้นใหม่แต่คุณไม่แน่ใจเฉยๆเพราะว่าคุณเคยผ่านการเจ็บปวดเสียใจมา ส่วนหนึ่งในนี้อาจจะมีกลุ่มของคนที่เป็นเรื่องของรักสามเศร้าได้นะ นะคะมีการปิดบังซ่อนเร้นเป็นเรื่องของรักสามเศร้าได้เป็นรัก มีมีเลยแหละ มีมีแน่ๆ อืมนะคะ คุณเนี่ยอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่เพียงแต่คุณไม่แน่ใจคุณเคยเสียใจกับเรื่องนี้แล้วคุณก็ไม่แน่ใจว่าจะไปต่อยังไง นะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ยเขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะเขายัง ลุ่มหลงคุณอยู่อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะลุ่มหลงคุณอยู่คุณให้ความรู้สึก fulfill เติมเต็มในความรู้สึกของเขามากๆเนาะลุ่มหลงใน ในเสน่ห์ของคุณอย่างล้นเหลืออารมณ์ประมาณนั้น เป็นไปได้สูงนะคะที่กลุ่มในนี้จะเป็นเรื่องของรักสามเศร้ารักในความลับ เนาะ อันนี้ก็คือคำตอบของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่หนึ่งนะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สองนะคะ ในหัวข้อที่เราตั้งกันไว้เนาะว่าตอนนี้เขาคนนั้นคิดว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขานะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีบางส่วนที่ตรงกับเราบ้างไม่ตรงบ้างบางส่วนที่ตรงกับท่านอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เหมือนกับเราบ้างเพราะฉะนั้นก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะไม่เก็บเอาไปคิดไปตัดสินใจอะไรใดๆนะอ่ะโอเคก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของผู้ที่เข้ามาเลือก กองไพ่ในกองที่สองนะคะกับเขาคนนั้นเนาะว่าตอนนี้พลังงานความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงขอไพ่ช่วยบอกที ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์นะ อืมเจ็ดถ้วย Emperor เด็กถือไม้ เดทเอา สี่ไม้ อัศวินถือดาบ เด็กถือเหรียญ อ๋อ ห้าเหรียญ ห้าถ้วย สิบดาบ เจ็ดดาบ สองเหรียญ สี่ดาบ ขอขยาย Emperor โอเค เอา เอาสองถ้วย ก็ยังรักกันอยู่เนาะ ใครคนใดคนหนึ่งยังรักอยู่ เหงา เศร้า อ้างว้าง ความสัมพันธ์นี้มันมีการจบกันลงไปนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งที่นี้ยังรักอยู่ รักมากอยู่ ก็เหงา เศร้า อยากกลับคืนมานะคะ แต่มีอีกคนหนึ่งนิ่ง เงียบ เฉย ไม่แสดงออกอะไรเนาะ พลังงานความสัมพันธ์ของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สองนะคะ ความสัมพันธ์นี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เหมือนเป็นตัวเลือก ไม่ชัดเจนสักที เหมือนเป็นช้อย เป็นตัวเลือก ยัง ยังไม่ได้ชัดเจนว่าใช่คู่รักหรือใช่อะไรไหม และเป็นอย่างนี้มาตลอด ระยะเวลาไม่เปลี่ยนเลย ไม่คืบหน้าไปไหน ไม่อะไร นะคะ ใครคนใดคนหนึ่งที่นี้ก็เลยเสียใจ เสียใจมาก แล้วก็อาจจะมีการทะเลาะกัน อาจจะมีการทำร้ายกันด้วยคำพูดเนาะ ของคนคนหนึ่งที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก ไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกของความรัก ความเอาใจใส่ ความอ่อนโยน ความ โรแมนติกหรืออะไรเลย ไม่แสดงเลย เพราะฉะนั้นพอมันเป็นสภาวะที่คนคนหนึ่งค่อนข้างจะนิ่ง จะเงียบ ไม่แสดงออกถึงความรัก ความรู้สึก ความอ่อนโยน ความเอาใจใส่ใดๆ ทำให้อีกคนรู้สึกไม่แน่ใจในอนาคต ก็เลยลด ลดพลังงานความสัมพันธ์นี้ลงไป ไม่สนใจ ไม่โฟกัส ไม่อะไรกับความสัมพันธ์นี้มากเหมือนเมื่อก่อนนะคะ อีกในแง่หนึ่งก็คล้ายๆกับมันเหมือนแยกกันอยู่เลยนะ เหมือนถ้าเมื่อก่อนเคย เคยรู้สึกต่อกันมากๆ เคยคนคนนั้นเคยเป็นคนที่สำคัญมากๆเนี้ย ตอนนี้ก็คือไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแล้ว ก็มีการจบกันไป แล้วมีคนคนหนึ่งที่กำลังเหงา กำลังเศร้ามากๆ อยากกลับมา ยังรักอยู่ แต่มีคนคนหนึ่งที่ ไม่ ไม่อะไรเลย ไม่ทำอะไร ไม่สนใจ ไม่แสดงออกอะไรเลย นิ่งเฉยมาก นะคะ อันนี้ก็คือพลังงานความสัมพันธ์ของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สองนะ ทีนี้เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้นะคะว่า แล้วตอนนี้เขาคนนั้นเนี่ย คนที่ผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สองนึกถึงเนี่ย เขาคิดว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขา เขาคนนั้นคิดว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขาในตอนนี้ ขอไพ่ช่วยบอกที คุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขา เก้าถ้วย อืม อัศวินถือไม้ The Fool เด็กถือดาบ สิบถ้วย ห้าไม้ อืม สามดาบ High Priestess เขาน่าจะมองจะส่องคุณอยู่นะ คุณน่าจะเงียบกับเขาไหม อืม Magician The World Lover อืม โอเค Death โอ้โห สองเหรียญ โอ้ ตามมานะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาอยากจะกลับมาหรือเปล่าเนี่ย แต่คุณแบบคุณเงียบจากเขาไปเลยอ่ะ คุณรู้ คุณแบบจบความสัมพันธ์ไปเลย เงียบไปเลย อืม คุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาคิดว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจมันดี เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้ดี แล้ว คุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องง้อเขา นะคะ ถามว่าเขาคิดว่าคุณอยากกลับไปหาเขาไหม เขาคิดว่าคุณอยากกลับไปหาเขานะ เขาคิดว่าคุณน่ะอยากกลับไปหาเขา ยังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แต่ คุณก็ด้วยความเสียใจในรัก มันเป็นความรักที่คุณไม่สามารถจะรู้สึกมั่นใจได้เลย เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เยอะมากในที่นี้นะคะ มันคือรักสามเศร้านะ มัน มันเป็นรักของคนมากกว่าสองคนอะ เปอร์เซ็นต์สูงมาก นะคะ เป็นความรักที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ เป็นความรักที่มีแต่จะทำให้แต่เสียใจ เนาะ เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าคุณน่ะ คุณน่ะไม่ง้อเขา คุณน่ะสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ง้อเขา แล้วคุณก็เข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ดี ยอมรับมันได้ ถามว่าคุณอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม เขาคิดว่าคุณน่ะอยากกลับมา อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แต่คุณก็เลือกที่จะ ปล่อย ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไป ไม่เอาแล้ว เป็นอิสระ ไม่กลับไป อยู่กับความรู้สึก อยู่กับฟีลลิ่งเดิมๆ ที่มันเป็นความรู้สึกของการเจ็บปวดเสียใจ เป็นทางเลือก เป็นรักทางเลือกอีกแล้ว ในมุมมองเขานะ ในมุมมองเขาที่เขาคิดนะ เขาคิดว่าคุณ ปล่อยเขาไปแล้วอะแล้วก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีเขา ไม่ต้องง้อเขาแล้วก็ได้ ถึงแม้ว่าจริงๆคุณก็อยาก แต่ว่าคุณก็เลือกที่จะ ปล่อยเขาไป เป็นอิสระต่อกัน เนาะ อันนี้ก็คือคำตอบของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สองนะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สามนะคะ ในหัวข้อที่เราตั้งกันไว้เนาะว่า ตอนนี้เขาคิดว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขานะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ มันจะมีทั้งที่มันจะมีบางครั้งที่มันจะมีส่วนที่ตรงกับคุณบ้าง หรือตรงกับท่านอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เหมือนกันบ้าง เพราะฉะนั้นก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ ไม่เก็บเอาไปคิดไปซีเรียสไปตัดสินใจอะไรใดๆนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้ ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ ของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สามนะคะ ระหว่างผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่กับกองเออผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่กองที่สามกับเขาคนนั้นเนี่ย ตอนนี้พลังงานความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที พลังงานความสัมพันธ์ของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สามนะ โอ้ราชินีถือดาบ โอ้โห แยกกันแน่นอนชัดเจน โอ้โห ราชาถือดาบ ชัดเจน แยก แยก พัง อืม อืม ในส่วนที่นี้จะเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ได้ด้วยนะ อืม แฮงแมน สามดาบ โอ้โห สองดาบ King of Wands High Priestess โอ้ รักสามเศร้าอีกแล้วไหมเนี่ย รักในความลับอีกแล้วไหมเนี่ย อืม เจ็ดไม้ สี่ไม้ เด็กถือเหรียญ ขอขยาย The Sun อ๋อ โอเค ขอขยาย เจ็ดไม้ ขอขยายสองเหรียญ เจ็ดดาบ พลังงานความสัมพันธ์ของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สามนะคะ ชัดเจนค่ะว่าตอนนี้มีการแยกกันแล้ว แยกกันเลยนะ แยกกันแล้วนะคะ บางกลุ่มที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้า รักในความลับก็ได้นะคะ ก็เลยมีการแยกจากกันอย่างชัดเจนเนาะ มีใครคนหนึ่งในที่นี้ทำงานในความสัมพันธ์นี้ก่อนหน้านี้ทำงานในความสัมพันธ์นี้ดีมาก รักเอาใจใส่ห่วงใยดูแล แล้วมีการพยายามที่จะประคับประคองต่อสู้เพื่อจะรักษาความสัมพันธ์นี้มาอย่างมาก และก็เหนื่อยมากจนมันเหมือนกับ มันไม่สำเร็จอะมันไม่ไหวนะคะ พอไม่ไหวก็ชัดเจนว่าก็ต้องเดินหันหลังยอมแพ้ เดินหันหลังออกจากความสัมพันธ์นี้ไป ถึงแม้ว่าใจจะยังรักอยู่นะคะ ตอนนี้ชัดเจนนะว่าแยกกันชัดเจนมาก แล้วก็พังไปแล้ว ถึงแม้ว่า ในใจอาจจะยังมีความรู้สึกดีต่อกันบ้าง แต่มันก็ มันก็มีความหวาดระแวงซึ่งกันและกันไปแล้วเนาะ มีใครคนหนึ่งในที่นี้อาจจะมีนิดนึงยังอยากที่จะ อาจจะแบบพอมีโอกาสได้บ้างที่จะมาเริ่มต้นกันใหม่แต่พลังงานมันเบาบางมาก พลังงานเบาบางมากนะคะ มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่ได้แยกจากกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือพลังงานความสัมพันธ์ของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สามนะ ทีนี้เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้เนาะว่า แล้วตอนนี้เขาคนนั้น แล้วตอนนี้เขาคนนั้นคิดว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขา ตอนนี้เขาคนนั้นกำลังคิดว่าผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สาม กำลังรู้สึกยังไงกับเขาขอไพ่ช่วยบอกที อืม Hermit คุณรู้สึกยังไงกับเขา Hermit King of Swords Hangman ห้าดาบ Magician หนึ่งไม้ Nine of Pentacles สามถ้วย The World Chariot King of Wands สิบถ้วย โอ้โห สิบถ้วยก็มา เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนด้วยนะ ถึงขั้นเป็นครอบครัวกันเลยเนาะ หรือก็ให้ความรู้สึก fulfill เติมเต็ม เหมือนเป็นคนในครอบครัวกันเลย เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลย แล้วก็แยกย้ายกันไป เนาะ ถามว่าตอนนี้เขาคิดว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขา คุณ จะ คุณ รู้สึกว่าคุณเข้าใจ เข้าใจทุกสิ่งอย่าง เข้าใจแล้วว่ามันได้จบโดยสมบูรณ์ นะคะ เขาคิดว่าคุณ ได้ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันได้จบโดยสมบูรณ์โดยที่คุณเข้าใจคิดได้เข้าใจทุกอย่าง แล้วคุณก็ได้ตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะให้มันเป็นแบบนี้แหละ ก็คือ แยกกันโดยเด็ดขาด เนาะ เขาคิดว่าคุณรู้สึก เข้าใจ รู้สึกว่ามันจบลงไปแล้ว รู้สึกที่ความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว นะคะ เลิกลากันไปแล้ว แล้วคุณก็ตัดสินใจเด็ดขาดในการที่จะ ไม่พยายามที่จะทำอะไร ไม่เริ่มต้นทำอะไรใดๆทั้งนั้น พอ ไม่ทำอะไรต่อแล้ว หยุดพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้ เนาะ เขาอาจจะอยากไปต่อแหละ แต่คุณไม่แล้ว นะคะ อืม คือแม่หมอก็อาจ ก็เออมีคอมเมนต์ท่านหนึ่งบอกว่าแม่หมออ่านซะ คือถ้าไพ่มันออกมาชัดเจนมากแล้วมันแปลได้เท่านี้แม่หมอก็อ่านเท่านี้จริงๆนะ แต่บางทีไพ่บางครั้งมันเปิดออกมามันมีรายละเอียดให้อ่านเยอะ แม่หมอก็จะอ่านเยอะเนาะ บาง คือคนบางคนในความรู้สึกของคนเนี่ย บางทีมันก็อาจจะย้อนแย้งในตัวเองไง แต่ว่าถ้าเกิดไพ่บางทีมันชัดมากเนี้ย แม่หมอก็อ่านตามหน้าไพ่เนาะ เพราะค่อนข้างจะชัดเจนมากว่า เออ คุณรู้สึก เขาคิดว่าคุณรู้สึกอย่างเงี้ย ก็คือ เออ มันจบลงไปละ ก็คงพอแล้วกับความสัมพันธ์นี้ โดยที่คุณก็เข้าใจได้ดีนะ ว่ามันจบโดยสมบูรณ์เนาะ แล้วจะไม่มีการที่จะต้องมาเริ่มต้นใหม่มาพยายามอะไรใดๆแล้ว แล้วก็จะคงอยู่อย่างนั้น ไม่ได้เปลี่ยนใจ ไม่ได้ ไม่ได้โลเล นะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สามนะ